เดี๋ยววันนี้ผมจะชวนพ่อๆแม่ๆทางบ้านนะครับมาเสริมสร้างกล้ามเนื้อแขนของเราให้แข็งแรง เปลี่ยนแขนย้วยๆเป็นกล้ามเนื้อเป็นมัดเป็นมัดกันนะครับด้วยอุปกรณ์ง่ายๆ สามารถทำได้ที่บ้าน ถ้าพร้อมกันแล้วเรามาสร้างกล้ามเนื้อกับหมอชวนฟิตนะครับ
อยากจะฟิตก็ต้องฟิตกับหมอ แล้วหมอที่ไหน ต้องหมอชวนฟิตหมอชวนฟิต
สวัสดีครับ หมอเฟรมชวนฟิตนะครับ เป็นแพทย์เฉพาะทางด้านโรคกระดูกข้อต่อและกล้ามเนื้อ เป็นหมอผ่าตัดที่อยากให้สูงวัยทุกท่านมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงนะครับ วันนี้นะครับพวกเราอยากจะชวนทุกท่านมาออกกำลังกายกับรายการใหม่ของหมอชวนฟิตนะครับ เปลี่ยนผู้สูงอายุเป็นผู้สูงอายุยุคใหม่ที่มีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงนะครับ ใช่แล้วครับ เพราะว่าปัจจุบันเราพบกันนะครับว่าการที่ผู้สูงอายุยิ่งมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงมากเท่าไหร่นะครับ ก็จะทำให้มีอายุที่ยืนนานแบบสุขภาพดีนะครับ ใครที่มีอาการเจ็บอาการปวดจากโรคทางกระดูกข้อต่อกล้ามเนื้อ ก็จะทำให้อาการเหล่านั้นของท่านดีขึ้นนะครับ รวมไปถึงป้องกันปัญหาต่างๆ ที่จะตามมาในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นการหกล้ม กระดูกบาง กระดูกพรุน หรือแม้กระทั่งกระดูกหักนะครับ รวมไปถึงคนที่มีโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง หรือคนที่มีภาวะอ้วนนะครับ การที่ท่านมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรง ท่านก็จะได้ประโยชน์มากๆนะครับ ในการควบคุมโรคนะครับ รวมถึงลดโอกาสเกิดผลแทรกซ้อนจากโรคได้ด้วยนอกจากนี้ยังมีประโยชน์อีกมากมายหลาย ๆ อย่างนะครับ นั่นเป็นเหตุผลที่สำคัญมาก ๆ นะครับ ที่เราอยากจะพัฒนาให้คอนเทนต์ของเราได้เข้าถึงผู้สูงอายุมากขึ้นนะครับ รวมไปถึงพ่อ ๆ แม่ ๆ ทางบ้านนะครับ ที่อยากจะเริ่มออกกำลังกายมีกล้ามเนื้อที่จริงจัง ดังนั้นนะครับ หมอชวนฟิตจึงอยากให้ความสำคัญกับพ่อ ๆ แม่ ๆ ทางบ้านที่อยากจะออกกำลังกายสร้างกล้ามเนื้อที่จริงจัง มือใหม่หรือคนที่มีอายุตั้งแต่ ห้าสิบ ปีขึ้นไปนะครับอยากจะพัฒนากล้ามเนื้อและเชื่อว่ากล้ามเนื้อจะเป็นหัวใจสำคัญของการมีอายุยืนและสุขภาพดีนะครับและสำหรับคอนเทนต์ใหม่ในวันนี้นะครับ ผมก็ใช้ในการดูแลคนที่ผมรักคนในครอบครัว ให้ออกกำลังกายและมีกล้ามเนื้อแบบเดียวกันนะครับ ถ้าวันนี้ทุกท่านพร้อมที่จะออกกำลังกายกันแล้ว ไปเริ่มที่กล้ามเนื้อมัดแรกกันเลยนะครับ วันนี้เราจะออกกำลังกายส่วนแรกกันนะครับ ก็คือกล้ามเนื้อส่วนต้นแขนของเรา ซึ่งจะมีกล้ามเนื้ออยู่ทั้งหมดสองมัดนะครับ ได้แก่กล้ามเนื้อทางด้านหน้าเราเรียกว่า Bicep และกล้ามเนื้อทางด้านหลังนะครับ เราเรียกว่า Tricep ซึ่งกล้ามเนื้อสองมัดนี้เราใช้กันอยู่แล้วเป็นประจำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการหยิบ การจับ การยก การดัน การผลักนะครับ โดยเฉพาะสูงวัยนะครับ หลาย ๆ ครั้งเราต้องการกล้ามเนื้อมัดนี้มากเลย ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันระหว่างเราหกล้มนะครับ ถ้ากล้ามเนื้อมัดนี้แข็งแรง โอกาสที่เราบาดเจ็บก็จะน้อยนะครับ รวมไปถึงกล้ามเนื้อมัดนี้เองนะครับ ก็จะเป็นพื้นฐานของการออกกำลังกายต่าง ๆ อีกมากมายเลย ถ้ากล้ามเนื้อมัดนี้ไม่แข็งแรงนะครับ โอกาสที่จะไปพัฒนากล้ามเนื้อส่วนอื่น ๆ ก็จะยากมากขึ้น ดังนั้นเองเรามาพัฒนากล้ามเนื้อมัดนี้ด้วยท่าง่าย ๆ และอุปกรณ์ง่าย ๆ ที่บ้านกันนะครับก่อนที่จะไปเริ่มสร้างกล้ามเนื้ออย่างจริงจังนะครับ อยากจะย้ำเตือนเรื่องของหลักการออกกำลังกายที่ถูกต้องในการสร้างกล้ามเนื้อสำหรับผู้สูงอายุนะครับ อย่างแรกนะครับ ให้ทุกท่านเริ่มจากน้ำหนักที่เบาๆก่อนนะครับ เริ่มจากน้ำหนักที่เบาๆ แล้วค่อยๆพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ การยกน้ำหนักหรือการสร้างกล้ามเนื้อก็จะเป็นการค่อยๆพัฒนากล้ามเนื้อของท่านไปเรื่อยๆ แต่ใจเย็นๆนะครับ เริ่มจากเบาๆ อย่างที่สองนะครับก็คือท่าทางของเราควรจะอยู่ในท่าทางที่ถูกต้องเสมอ ไม่เน้นน้ำหนัก เน้นท่าที่ถูกก่อนนะครับ อย่างที่สามนะครับ เรื่องของการหายใจ พยายามเน้นย้ำนะครับ ป้องกันเรื่องของการกั้นหายใจนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวระหว่างออกกำลังกายเราจะค่อยๆสอนให้ทุกท่านทำตามไปด้วยกัน และอย่างที่สี่นะครับ การ warm up และการ cool down ก็จะเป็นหัวใจสำคัญอย่างหนึ่งนะครับ อย่าลืมที่จะเริ่ม warm up แล้วก็ cool down กล้ามเนื้อไปด้วยกัน และสุดท้ายนะครับ อย่างที่ห้าก็คือความสม่ำเสมอครับ การสร้างกล้ามเนื้อนะครับ ควรจะทำอย่างน้อย สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ เป็นประจำในกล้ามเนื้อแต่ละมัดนะครับ เพื่อพัฒนากล้ามเนื้อและยังคงความแข็งแรงของกล้ามเนื้อไว้นะครับ พร้อมกันแล้วมาเริ่มกันที่ท่าแรกกันเลยครับสำหรับอุปกรณ์นะครับ พ่อพ่อแม่แม่ทางบ้านสามารถหาได้หลายอย่างเลยนะครับ ใครที่ยังไม่สะดวกนะครับ ยังไม่ได้ซื้ออุปกรณ์ก็สามารถใช้ขวดน้ำก็ได้นะครับ เริ่มจากขวดน้ำครึ่งลิตรก่อนก็ได้นะครับ หรือใครพัฒนากล้ามเนื้อแล้วก็สามารถใช้ขวดน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรก็ได้นะครับ อย่างต่อมานะครับ หลายๆท่านที่มีดัมเบลอยู่ที่บ้านอยู่แล้วก็เริ่มจับน้ำหนักเบาๆก่อน ครึ่งถึงหนึ่งกิโลก่อนก็ได้ ถ้าหากมั่นใจเราค่อยๆพัฒนาความแข็งแรงไปด้วยกันนะครับแต่สำหรับสูงวัยหลายๆท่านนะครับ ที่มองหาอุปกรณ์อยู่นะครับ เจ้ายางยืดก็เป็นอุปกรณ์ที่เหมาะมากๆสำหรับมือใหม่และสูงวัยนะครับ เจ้ายางยืดก็จะเป็นลักษณะเป็นแผ่นเส้นๆลักษณะแบบนี้นะครับ ลองหายางยืดที่น้ำหนักเบาที่สุด หรือว่าความต้านทานเบาที่สุดก่อนนะครับ ยางยืดเองนี่นะครับ ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่มือใหม่หรือสูงวัยแนะนำให้ใช้นะครับ เพราะว่ายางยืดเองจะมีเรื่องของแรงต้านนะครับ ที่ไม่ได้มากนะครับ รวมไปถึงเราสามารถพยายามฝึกในท่าทางที่ถูกต้องก่อนได้ รวมถึงอีกอย่างหนึ่งที่ไม่ควรมองข้ามครับ สำหรับมือใหม่หรือสูงวัยนะครับ ผมแนะนำให้หาเก้าอี้มาวาง เป็นเก้าอี้เอาไว้วางน้ำหนักนะครับ เพราะว่าหลายๆครั้งโอกาสบาดเจ็บจากการยกน้ำหนักคือตอนไหนรู้ไหมครับ ตอนที่เราก้มลงไปหยิบน้ำหนักนี่แหละครับ จะทำให้เราเจ็บได้ ดังนั้นเองเตรียมเก้าอี้มาไว้ มาวางอุปกรณ์เอาให้สูงหน่อย ให้หยิบจับได้ง่ายนะครับ สำหรับหลายๆคนก็จะมีคำถามนะครับ ว่านั่งออกกำลังกายกับยืนออกกำลังกายแบบไหนดีกว่ากันนะครับ จริงๆแล้วการออกกำลังกายแบบไหนก็มีประโยชน์ทั้งนั้นนะครับแต่การนั่งนะครับก็จะเหมาะสำหรับมือใหม่หรือคนที่มีการทรงตัวที่ไม่ค่อยดี มีความทรงตัวที่ไม่มั่นคงนะครับ การนั่งก็จะปลอดภัย แต่การใช้น้ำหนักมากๆนะครับ บางครั้งเวลาเรานั่ง หลายๆคนก็จะมีปัญหาเรื่องของน้ำหนักไปกดที่หลังได้นะครับ ดังนั้นเองการยืนให้มั่นคงก็จะปลอดภัยสำหรับการออกกำลังกายเช่นเดียวกัน แต่ถ้าเป็นมือใหม่ใช้น้ำหนักน้อยๆ สามารถนั่งออกกำลังกายก่อนได้ แต่ถ้าอยากจะพัฒนาเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนเป็นการยืนและออกกำลังกายไปด้วยกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่การยืดเหยียดกล้ามเนื้อก่อนนะครับ ทุกท่านครับ กำแขนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับ ยืดไปทางด้านหน้า แล้วค่อยๆหมุน เหยียดยืดออกไปครับ ค้างไว้สิบวินาทีนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ ค่อยๆเอาแขนโค้งไปทางด้านหลังลักษณะนี้นะครับ งอแขนด้านหนึ่งลักษณะนี้หลังจากนั้นใช้แขนอีกข้างหนึ่งค่อยๆโกดงอข้อศอกนะครับ ให้รู้สึกตึงที่บริเวณหลังแขนนะครับ อันนี้คือยืดกล้ามเนื้อไตรเซปของเราหรือกล้ามเนื้อต้นแขนทางด้านหลังนะครับ ค้างไว้สิบวินาทีนะครับ โอเค สลับข้างนะครับ ยกแขนขึ้นมางอ แล้วค่อยๆกดข้อศอกลงนะครับ โอเค พร้อมนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ warm up warm form เบาๆก่อนนะครับ เริ่มจากทุกท่านนะครับ ยืนกางขาออกมาเล็กน้อยนะครับ ย่อเข่างอเข่าเล็กน้อยนะครับ อ่าหลังจากนั้นนะครับ เรากำมือเปล่าๆนะครับ วางแขนไว้ข้างลำตัวเลยนะครับ เอาศอกแนบกับลำตัวไว้นะครับ หลังจากนั้นเรางอขึ้นมาให้สุด แล้วเหยียดลงไปให้สุดนะครับ เราฝึกการหายใจไปด้วยนะครับ ตอนที่ทุกท่านงอคือตอนที่เราออกแรงให้หายใจออกนะครับ หายใจออก แล้วตอนที่เราผ่อน ตอนที่เราเหยียดออกไปให้หายใจเข้านะครับ อ่า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า อ่า นี่เราวอร์มการหายใจนะครับ หายใจออกครับ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า สี่นะครับ หายใจออก หายใจเข้า โอเค อันนี้คือท่าแรกนะครับ ต่อไปท่าที่สองนะครับ ให้ทุกท่านค่อยๆนะครับ ทำงอศอกขึ้นมาทางด้านหลังลักษณะแบบนี้นะครับ ตั้งศอกให้ตรงไว้นะครับ เอามืออีกข้างหนึ่งจับข้อศอกไปก็ได้นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นทำแขนด้านบนนี้ให้นิ่ง แล้วค่อยๆเหยียดแขนขึ้นมาทางด้านบนนะครับ งอ แล้วก็เหยียด สังเกตนะครับ เราจะขยับแค่ข้อศอกอย่างเดียวนะครับ แขนเราจะไม่ขยับด้วยนะครับ อ่า ตั้งแขนให้นิ่ง งอ แล้วก็เหยียด ตอนที่เรางอคือเรากำลังผ่อนแรงนะครับ ให้หายใจเข้า ตอนที่เหยียดให้หายใจออก หายใจเข้า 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 หายใจออก โอเค พอได้นะครับ ลองเปลี่ยนสลับข้างกันนะครับ งอศอกขึ้นมา เอาแขนข้างหนึ่งจับไว้นะครับ อ่า หลังจากนั้นนะครับ เหยียดขึ้น หายใจออก งอ หายใจเข้านะครับ เหยียด หายใจออก งอ หายใจเข้า เหยียด หายใจออก งอ หายใจเข้า เหยียด หายใจออก จำความรู้สึกนี้ไว้นะครับ ความรู้สึกที่เรางอเหยียดออกนะครับ แต่แขนของเราตั้งตรงที่สุดนะครับ โอเค อ่ะ อันนี้คือการวอร์มกล้ามเนื้อ วอร์มข้อต่อของเรานะครับ ต่อไปเราจะเริ่มใส่น้ำหนักกันแล้วนะครับ สำหรับใครที่มีดัมเบลนะครับ ก็หยิบดัมเบลขึ้นมานะครับ เอาทีละข้างนะครับ เราเหยียดลงไปให้สุดนะครับ หลังจากนั้นเราค่อยๆงอขึ้นมาให้สุดนะครับ พร้อมกับพยายามบิดดัมเบลนะครับ บิดนิ้วก้อยขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ เราจะได้กล้ามเนื้อมากขึ้น ลองดูนะครับ อ่า อ่า การออกกำลังกายแบบสร้างกล้ามเนื้อที่ดีที่สุดนะครับ ควรเหยียดให้สุดแล้วก็งอให้สุดนะครับ อ่า งอให้สุด บิดเล็กน้อย วาง งอให้สุด แขนแนบลำตัวไว้ วาง ขยับแต่ข้อศอกนะครับ แขนแนบลำตัวไว้ ช้าๆนะครับ ปึ๊บ ทำช้าๆไปด้วยกันห้ามทำเร็วนะครับถ้าทำเร็วเราจะไม่ได้งานกล้ามเนื้อที่ดีนะครับ อ่าแล้วก็วางลงนะครับหลังจากนั้นเราก็ทำสลับข้างกันบ้างนะครับ ลองดูนะครับแขนแนบลำตัว นะครับอ่าอย่าลืมเรื่องการหายใจนะครับหายใจออก หายใจเข้า งอแขนบิดนิ้วก้อยเล็กน้อยหายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าทำช้าๆนะครับให้รู้สึกว่ากล้ามเนื้อของเรากำลังเกร็งตัวกำลังบีบตัวนะครับ เยี่ยมครับเยี่ยมครับ ใครที่สั่นนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับค่อยๆฝึกไปด้วยกันนะครับ อีกทีเดียวครับ แล้วก็วางอ่าพอทำเสร็จแล้วนะครับเราพักประมาณหนึ่งนาทีนะครับเพื่อให้กล้ามเนื้อของเราชาร์จพลังก่อนนะครับระหว่างนี้เองนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตแบบที่สองนะครับนั่นก็คือการใช้ยางยืดกันบ้างนะครับ วิธีการใช้ยางยืดนะครับให้ทุกท่านนะครับแบ่งยางยืดของเราออกเป็นสองส่วนลักษณะแบบนี้นะครับหลังจากนั้นเราคลี่ออกนะครับใช้เท้าของเราสองข้างนะครับเหยียบบริเวณยางยืดนะครับแล้วก็ให้ยางยืดของเราแบ่งเป็นสองส่วนลักษณะแบบนี้แบบเท่ากันนะครับหลังจากนั้นนะครับหงายมือออกแล้วจับยางยืดครับหงายมือออกแล้วจับยางยืดลักษณะแบบนี้ อ่าต่อมานะครับให้แขนของเราแนบกับลำตัวนะครับแนบกับลำตัวไว้ศอกของเราแนบตั้งตัวให้ตรงนะครับยืนให้มั่นคงก่อนนะครับหลังจากนั้นค่อยๆนะครับเหมือนเดิมเลยกำให้แน่นนะครับแล้วค่อยๆดึงเข้าหาลำตัวพร้อมกับบิดนิ้วก้อยเล็กน้อยนะครับ อ่าแล้วก็วางลง ทำทั้งหมดสิบครั้งนะครับทำไปพร้อมๆกันเลยใครที่ยังไม่มียางยืดก็สามารถทำดัมเบลหรือใช้ขวดน้ำก่อนก็ได้นะครับพร้อมกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ ทำทีละข้างนะครับ บิดด้วยครับสอง สาม ศอกนิ่งๆนะครับหายใจออกหายใจเข้าสี่ หายใจออกครับหายใจเข้าห้า อึ๊บ เก้า สุดท้ายครับอึ๊บ อ่าหลังจากนั้นเราสลับข้างกันบ้างนะครับงอข้อศอกบิดมือเล็กน้อยหนึ่ง ช้าๆนะครับ จะได้ไม่มีการเหวี่ยงไม่มีการเจ็บนะครับ พยายามอย่าให้ไหล่ยกนะครับอ่าไปแต่ข้อศอกเลยเหมือนเราพับข้อศอกอย่างเดียวนะครับ หายใจออกครับ หายใจเข้า หายใจออกตอนออกแรงหายใจเข้า เยี่ยมครับไปต่อครับ อึ๊บ สิบโอเคอ่าพักหนึ่งนาทีนะครับระหว่างเซตของการสร้างกล้ามเนื้อพักประมาณ หกสิบถึงเก้าสิบ วินาทีเพื่อให้กล้ามเนื้อชาร์จพลังคลายพลังนะครับหลักการในการเลือกน้ำหนักนะครับให้ดูจากจำนวนครั้งที่เรายกได้นะครับถ้าหากว่าเรายกได้ แปดถึงสิบห้า ครั้งแล้วเรารู้สึกว่าเมื่อยๆล้าๆอันนั้นคือน้ำหนักที่เหมาะสมกับท่านในขณะนั้นนะครับเป็นน้ำหนักสำหรับเพิ่มความแข็งแรงให้กับท่านได้อย่างเหมาะสมแต่หลายๆครั้งนะครับมือใหม่ไม่เป็นไรนะครับยกได้เกินสิบห้าครั้งก็ได้นะครับแต่ว่าเน้นให้เราทำท่าให้ถูกต้องก่อนเราทำได้บ่อยๆก่อนนะครับให้มันคุ้นชินก่อนหลังจากนั้นเราค่อยๆกล้าที่จะเพิ่มน้ำหนักนะครับเพื่อลดโอกาสบาดเจ็บแต่สำหรับหลายๆคนนะครับที่ยกได้แค่ เจ็ดถึงแปด ครั้งแล้วรู้สึกว่าไม่มีแรงอ่อนแรงหมดแรงนะครับอันนั้นแปลว่าน้ำหนักของท่านหนักเกินไปนะครับท่านต้องค่อยๆลดน้ำหนักลงมาลดความหนืดลดความเข้มข้นลงมานะครับเพื่อให้กล้ามเนื้อของท่านลดโอกาสบาดเจ็บได้นะครับแล้วสำหรับการพัฒนากล้ามเนื้อนะครับก็เน้นย้ำเสมอว่าให้ทำ สองถึงสาม เซตนะครับทำสิบครั้ง สองถึงสาม เซตก็จะเป็นการพัฒนากล้ามเนื้อนะครับมามารอบสุดท้ายครับเดี๋ยวผมใช้ยางยืดนะครับ วิธีการนะครับเหมือนเดิมอ่าแบ่งครึ่งนะครับ แต่ใครมีขวดน้ำก็สามารถทำขวดน้ำได้เลยนะครับแบ่งครึ่งนะครับกำหงายและกำนะครับ อ่าแล้วก็ค่อยๆงอขึ้นมาบิดมือเล็กน้อยหนึ่ง อ่าพยายามให้สุดนะครับพยายามให้สุด อ่าเหยียดให้สุดและงอให้สุดทำช้าๆนะครับ ข้อศอกของเราแนบลำตัวไว้นะครับ จริงๆอันนี้เราได้กล้ามเนื้อต้นแขนทางด้านหน้าแล้วก็ได้กล้ามเนื้อบริเวณหน้าแขนของเราด้วยนะครับ เก้าโอเคสุดท้ายครับ สิบ อ่าหลังจากนั้นเราสลับข้างกันนะครับ ไปครับหนึ่ง สอง สาม เยี่ยมครับกล้ามเนื้อมาแล้วครับเปลี่ยนแขนย้วยเป็นกล้ามเนื้อมัดๆกันนะครับ เยี่ยมครับสู้ๆนะครับสามเซต สุดท้ายนะครับ สิบเยี่ยมยอดครับผมมาพักสักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะพัฒนากล้ามเนื้อมัดต่อไปกันนะครับต่อไปนะครับเราจะมาฝึกกล้ามเนื้อหลังแขนกันบ้างนะครับเป็นกล้ามเนื้อที่หลายๆท่านชอบบ่นว่าแขนย้วยจังเลยแขนย้วยดูไม่สวยดูอายุเยอะดูมีไขมันเยอะนะครับเดี๋ยวเรามาพัฒนากล้ามเนื้อมัดนี้ไปด้วยกันกับกล้ามเนื้อไตรเซปนะครับและสำคัญมากๆสำหรับผู้สูงอายุนะครับมาเริ่มกันครับวิธีการง่ายๆนะครับก็คือให้ทุกท่านเริ่มจากสมมติใช้ดัมเบลก่อนนะครับ อ่าให้ยืนตัวตรงนะครับ หลังจากนั้นพับสะโพกนะครับ พับสะโพกเล็กน้อยนะครับอ่าพับสะโพกเล็กน้อย หลังตรงนะครับ หลังตรง หลังจากนั้นนะครับ ดูแขนนะครับ พยายามนะครับ ยกข้อศอกขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ค่อยๆยันแขนไปนะครับ เราจะรู้สึกว่ากล้ามเนื้อตรงนี้ของเรากำลังทำงานนะครับ แล้วก็งอแขนกลับมา ยัน แล้วก็งอนะครับ สิ่งที่สำคัญเลยก็คือพยายามอย่าโยกไปโยกมานะครับ รวมไปถึงพยายามแขนแนบกับลำตัวไว้ เราจะไม่ใช้แขนในการเหวี่ยงลักษณะแบบนี้นะครับ เราจะใช้แค่การงอและเหยียด งอและเหยียดนะครับ พร้อมนะครับ ทำไปด้วยกันสิบครั้ง อ่ะ เริ่มจากยืนตัวตรงนะครับ พับสะโพกเล็กน้อย ยืนให้มั่นคงนะครับ อ่ะ ยกศอกขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นเหยียดศอกออกไป ตอนที่เราเหยียดศอกออกไปหายใจออกนะครับ ตอนที่งอหายใจเข้าครับ หนึ่ง หายใจออก หายใจเข้า สอง ศอกแนบลำตัว สาม เยี่ยมครับ สี่ ฮึบ ห้า หก ไปครับ เจ็ด หายใจออก หายใจเข้า แปด หายใจออก หายใจเข้า เก้า หายใจออก หายใจเข้า สิบ โอเค เยี่ยมยอดครับ พักข้างนี้ก่อนนะครับ ต่อไปเราทำอีกข้างหนึ่ง เหมือนเดิมครับ พับตัวลงมาครับ อ่า ยันศอกไปด้านหลังเล็กน้อยนะครับ หลังตรงไว้นะครับ หลังตรงไว้ แล้วเราค่อยๆเหยียดแขนไป สอง เยี่ยมครับ สาม สี่ครับ หายใจออกนะครับ หายใจเข้า ห้า โอเค อ่า พอครบเซตนะครับ ทุกท่านเอาวางลงเลยนะครับ แล้วก็พักสัก หกสิบ วินาทีนะครับ ระหว่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองสอนในการที่ใช้ยางยืดนะครับ อุปกรณ์สำหรับมือใหม่นะครับ หรือท่านอยากฝึกนะครับ เวลาเราดูนะครับ มันอาจจะดูว่ายากนะครับ แต่ผมเชื่อว่าถ้าท่านได้ลองทำจริงๆนะครับ ใช้น้ำหนักเบาๆนะครับ ท่านจะรู้สึกว่ามันไม่ได้ยากอย่างที่ท่านคิดเลยนะครับ ใครที่ทำแล้วรู้สึกไม่ไหวนะครับ ลองไม่ใช้น้ำหนักแล้วฝึกท่าทางให้ถูกต้องก่อนก็ได้นะครับล้วนแล้วแต่ได้ประโยชน์มากๆนะครับ อ่า เราเริ่มจากเราแบ่งยางยืดเป็นสองฝั่งเท่ากันนะครับ หลังจากนั้นเราเหยียบยางยืดทั้งสองฝั่งเท่ากันลักษณะแบบนี้นะครับ หงายมือขึ้นมานะครับ แล้วเราก็จับไว้บริเวณนี้นะครับ อ่า พับตัวเล็กน้อยนะครับ พับสะโพกเล็กน้อย ย่อเข่าเล็กน้อยให้มั่นคงนะครับ หลังจากนั้นศอกแนบลำตัว ยกศอกขึ้นมานะครับ แล้วเราค่อยๆยันไปทางด้านหลังลักษณะแบบนี้ แล้วก็งอ ยัน แล้วก็งอนะครับอ่า ไม่ขยับไปทั้งแขนนะครับ งอเหยียดศอกเฉยๆนะครับ อ่า เอาใหม่ครับ ตั้งตัวให้ตรง พับตัวเล็กน้อย อ่า ยันศอกไปด้านหลัง ไปครับ หนึ่ง สอง สาม หายใจด้วยนะครับ ห้ามกั้นหายใจนะครับ ตอนยันหายใจออก ตอนงอหายใจเข้า ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราสลับข้างกันบ้างนะครับ อ่า ค่อยๆนะครับ เหยียบ เหยียบ ขึ้นมานะครับ อ่า แบ่งสองข้างเท่ากัน แขนแนบลำตัว กำมือหงายมือนะครับ พับตัวเล็กน้อยนะครับ อ่า ยกศอกขึ้นมา แล้วยันออกไป หนึ่ง ใช้แต่ศอกนะครับ ไม่ใช้แขน สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค เรียบร้อยครับ โอเค พักสักแป๊บหนึ่งนะครับ หายใจเข้าหายใจออกสักเล็กหนึ่งนะครับ วันนี้เราก็สร้างกล้ามเนื้อสองมัดที่สำคัญนะครับ จะได้ทำให้ทุกท่านมีแขนที่แข็งแรงมากขึ้น และแขนมัดนี้นะครับ ก็จะเป็นพื้นฐานในการออกกำลังกายของเราในตอนต่อๆไปด้วยนะครับ ก็หวังว่าวันนี้ทุกท่านจะมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงนะครับ เดี๋ยวเรามาคูลดาวน์ไปด้วยกัน อ่า เหมือนเดิมนะครับ ค่อยๆนะครับ งอ เหยียดช้าๆนะครับ งอ เหยียด งอ เหยียด สิบครั้งนะครับ สุดท้ายครับ ไป โอเค อ่า ต่อไปข้างบนกันบ้างนะครับ เอาดีละข้างนะครับ งอ เหยียด งอ เหยียด โอเค สลับข้างครับ งอ เหยียด โอเค สะบัดแขนเล็กน้อยนะครับ ให้ผ่อนคลายนะครับ หายใจเข้า หายใจออก โอเคครับ วันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ โอเคครับ สิ่งที่ควรรู้หลังออกกำลังกายสำหรับการสร้างกล้ามเนื้อนะครับ การสร้างกล้ามเนื้อหลาย ๆ ครั้งนะครับ หลังที่เราออกกำลังกาย เราอาจจะรู้สึกมีอาการปวดอาการเมื่อยได้นะครับ เราจะแบ่งเป็น สอง แบบนะครับ อาการปวดเมื่อยที่ดี และปวดเมื่อยที่ไม่ดีนะครับ อาการปวดที่ดีก็คืออาการปวดที่อาจจะปวดเบา ๆ ปวดเล็กน้อย ปวดตึง ๆ ปวดเมื่อย ๆ นะครับ หลังออกกำลังกาย สิบสองถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมง อาจจะคงอยู่ได้ สองถึงสาม วันนะครับ อาการปวดเหล่านี้เป็นอาการปวดที่ดีนะครับ ผมบอกว่าท่านกำลังพัฒนากล้ามเนื้อของท่านนะครับ ท่านควรจะมีการพักผ่อนที่เพียงพอ ดื่มน้ำตามให้มากๆนะครับ รวมไปถึงรับประทานอาหารกลุ่มโปรตีน เพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อของท่านให้มีการซ่อมแซมที่ดีนะครับ กล้ามเนื้อของท่านก็จะฟื้นตัวได้เร็วขึ้นนะครับ แต่หากว่าหลายๆท่านนะครับที่เป็นมือใหม่อาจจะมีประสบการณ์หนึ่งที่ไม่ดีนะครับ นั่นก็คืออาการเจ็บมากๆ หลังจากออกกำลังกายหรือเจ็บทันทีระหว่างออกกำลังกายนะครับ อันนี้แปลว่าท่านอาจจะทำท่าผิด หรือว่ามีการใช้น้ำหนักที่มากเกินไปนะครับ อย่าเพิ่งย่อท้อนะครับ ให้ท่านพักการออกกำลังกายไปก่อนนะครับ หรือถ้าหากมีอาการเจ็บอาการปวดมาก อาจจะต้องปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อน แต่อย่างไรก็ตามครับ เราเชื่อว่าถ้าท่านทำน้ำหนักที่ถูกต้อง ทำท่าทางที่เหมาะสมนะครับ ท่านก็จะไม่พบกับประสบการณ์แบบนี้ ที่อาจจะเป็นอุปสรรคทำให้ท่านเลิกออกกำลังกาย และเลิกมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงนะครับ พลาดโอกาสที่จะมีสุขภาพที่ดีได้นะครับ ดังนั้นเองสู้ๆนะครับ ขอให้ทุกท่านมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงมากๆครับสำหรับวันนี้ชอบไม่ชอบยังไงก็พิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับ แล้วอยากเห็นใครแข็งแรงสุขภาพดี ก็อย่าลืมส่งต่อไปชวนคนเหล่านั้นมาฟิตพัฒนากล้ามเนื้อไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ พบกันใหม่วันศุกร์หน้าเวลาหนึ่งทุ่ม ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีมีความสุข และเราฟิตไปด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ
แข็งแรงมีความสุข อยู่ไม่ไกล เราจะไปด้วยกันหมอชวนฟิต ไปจะชวนตั้งใจ